สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ FAQmich นะคะ วันนี้ก็จะมีนิตยสารมาฝากนะคะ เพียงแต่ว่าความพิเศษคือเป็น นิตยสารสมัยก่อนนะคะ แล้วก็เป็นนิตยสารกับเครื่องยนต์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ เครื่องบินนะคะ เพียงแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเกิดขึ้นในยุคสมัยที่นาซีกำลังเรืองอำนาจนะคะ ในสมัยยุคนั้นเลยนะคะ ก็นี่ก็คือเล่มที่เอามาฝากกันในวันนี้ ชื่อว่า Motorschau นะคะ เป็นนิตยสารที่พูดถึงเครื่องยนต์นะคะ เรียกว่าความทันสมัยของ รัฐบาลนะเยอรมันรัฐบาลนาซีในยุคนั้นนะคะ ในสิ่งที่น่าสนใจอยากให้ดูนะคะ คือว่าตรงนี้ค่ะอาจจะเห็นไม่ชัดมากนัก พูดถึงว่านิตยสารเล่มนี้เนี่ยผลิตในปี 1942 นะคะ ในเดือนธันวาคม ตัวราคานะคะที่จะเห็นตรงนี้นะคะ price เนี่ยราคาตรงนี้จะเห็นได้ว่าเป็นหน่วยเงินเนี่ยเป็นตัว RM นะคะ ซึ่งมาจาก Reichsmark นะคะ ก็คือเหมือนเป็นหน่วยเงินของเยอรมันที่ใช้ในยุคที่ นาซีกำลังเรืองอำนาจนั่นเองนะคะ ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็น Deutsche Mark นะ Deutsche Mark ในปี 1948 นะคะ ก็ได้ว่าในช่วงที่ทางฮิตเลอร์เรืองอำนาจเนี่ยก็คืออยู่ถึงปี 1945 นะคะ แล้วก็ยังใช้หน่วยเงินนะคะเป็น RM นะคะ หรือเรียกว่า Reichsmark นะคะตั้งแต่ช่วงนั้นเลยจนถึงปี 1948 ถึงเปลี่ยนเป็น Deutsche Mark นะคะ ที่เป็นเงินสกุลของเยอรมันก่อนที่จะเปลี่ยนมาใช้ยูโรกันทั่วยุโรปนะคะ สิ่งที่น่าสนใจนะคะ ที่ก็จะนำเสนอในวันนี้ อยากจะเปิดให้ดูนะคะว่าความทันสมัยหรือความพยายามของรัฐบาลยุคนาซีในการที่จะพูดถึงความสำเร็จนะคะของตัวเองเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วก็มีเกร็ดอะไรน่าสนใจบ้างในเล่มนี้นะคงไม่ได้มานั่งอ่านให้ฟังนะคะ ก็นี้เริ่มแรกเลยนะคะ จะเป็นการพูดถึงเรื่องโฆษณาต่างๆนะคะ ว่ามีโฆษณาอะไรบ้างในสมัยนั้น จากนั้นเนี่ยสิ่งที่น่าสนใจก็คืออยากให้ดูนะคะ ตรงบทนำเลยนะคะ ตรงนี้ คนที่มาพูดถึงเนี่ยก็คือ Reichsminister เนี่ยก็คือคุณอัลเบิร์ตสเปียร์นะคะ ก็คือเป็นคนที่มีอยู่ในชื่อในประวัติศาสตร์นะคะที่อยู่ในยุคนี้นะคะ แล้วก็เรียกว่าน่าจะถูกจำคุกที่อังกฤษอยู่ประมาณหลายปีเลยทีเดียวนะคะ เป็นการพูดถึงเกริ่นนำบทนำของนิตยสาร นี้หน้าถัดไปที่น่าสนใจก็คือว่านิตยสารเล่มนี้เนี่ยมีขายที่ไหนบ้าง จะเห็นได้ว่าตรงนี้นะคะ part เขียนว่า Auslieferungsstellen เนี่ยก็คือหมายถึงว่าเนี่ยนิตยสารเล่มนี้คุณสามารถไปหาซื้อได้ที่ไหนบ้างนะคะ ก็บอกเลยว่ามีตั้งแต่ที่ที่ ในประเทศนะคะเยอรมนีก็มีนะคะแต่ก็มีพูดถึงประเทศเบลเยียมนะคะมีที่บัลแกเรียมีที่เดนมาร์ก มีที่ฟินแลนด์นะคะแล้วก็มีที่ฝรั่งเศส ประเทศกรีซ ประเทศอิตาลีโครเอเชีย เนเธอร์แลนด์นอร์เวย์ โปรตุเกส ก็โรมาเนีย สวีเดน สวิตเซอร์แลนด์ เซอร์เบียนะคะสโลวาเกีย สเปน ฮังการีนะคะ แล้วก็จะมีพูดถึงตรงนี้คือบอกว่าเดือนนี้นะที่สารนี้มีเรื่องอะไรบ้าง ที่จะเป็นหัวเรื่องในการพูดคุยนะคะแล้วก็บอกว่าอันนี้ก็คือเป็นช่วงเดือนธันวาคม 1942 ก็อันนี้คือภาพแรกนะคะ ที่น่าสนใจมากเลยนะคะว่าจริงๆแล้วเอกสารชุดนี้แต่แบบนี้มันก็ไม่ได้เก่าขนาดนั้นก็เรียกว่า80ปีเนาะตั้งแต่ช่วงนาซีเรืองอำนาจนะคะถึงปัจจุบันเนี่ยคือ1945ถึงปัจจุบันนี้ก็เรียกยังไม่ครบ100ปีเนาะ เพียงแต่ว่านี่เขาก็จะมีการพูดถึงหนึ่งนะคะชุดแรกเลยพูดถึงเรื่องของตัว รถถังว่ารถถังเนี่ยคืออะไรบ้างนะคะหน้าตาเป็นอย่างไรบ้างนะคะตอนนี้เรียกว่าพัฒนาถึงไหนแล้ว เสร็จแล้วนะคะก็มีภาพขาวดำให้ดูว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะมีการทำอะไรไปแล้วบ้าง เรียกว่าภาพในสงครามมีอะไรบ้างนี่เป็นภาพเขียนนะคะ ที่อาจจะเอามาจากเรื่องจริงนะคะตัวอักษรก็ยังเป็นตัวอักษรของภาษาเยอรมันทั้งหมด แต่ว่าไม่ได้เป็นใช้ภาษาโบราณขนาดนั้นแล้วนะคะเริ่มเป็นภาษาเยอรมันสมัยใหม่ เสร็จแล้วอันนี้นะการพูดถึง รถถังนะคะของฝั่งอังกฤษมีพูดถึงชื่อของวินสตันเชอร์ชิลเข้ามาด้วยนะคะว่าเทคโนโลยีการชามทำรถถังเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง ก็เรียกว่าเป็นการพยายามโชว์แสนยานุภาพนะคะของทางเยอรมันควบคู่ไปกับทางของฝั่ง อังกฤษนั่นเองมีการพูดถึงนี่เลยนะคะสไตล์คนเยอรมัน ก็ถ้าคุณจะบอกว่าใครดีกว่าใครเนี่ยก็หนึ่งเลยต้องมีการเปรียบเทียบนะคะเป็นตาราง นะคะว่าตารางเนี่ย เป็นรถถังชนิดอะไรนะคะแล้วก็มีน้ำหนักเท่าไหร่ มีอะไรยังไงบ้างในเรื่องของติดอาวุธ สามารถมีขนคนได้กี่คนต้นก็เดินทางได้ไกลแค่ไหนนะคะอันนี้ก็เริ่มต้นนิตยสารเดือนธันวาปี 1942 ด้วยการพูดถึงเรื่อง ประสิทธิภาพของรถถังนะคะของกองทัพนาซี แล้วก็พูดถึงของทางฝั่งอังกฤษด้วยหลังจากนั้นพอพูดถึงเรื่องของตัว ในบนพื้นดินแล้วก็ไปขึ้นไปบนฟ้าและในน้ำกันบ้าง โดยทางฝั่งของเยอรมันเนี่ยก็มีการพูดถึงเครื่องบินนะคะรุ่นที่เขาใช้ตั้งแต่ตอนสมัยสงครามโลกครั้งที่1 ว่าต่างจากสมัยที่เราใช้ในปัจจุบันเนี่ยที่เป็นยุคสงครามโลกครั้งที่2ตรงไหนบ้าง ก็อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่เป็นพัฒนาการนะคะของกองทัพเยอรมัน ที่บอกว่าในช่วงปี 1914 เนี่ยสงครามโลกครั้งที่1เนี่ยเครื่องบินเหมือนเป็นแค่ส่วนประกอบเล็กๆของการรบนะคะยุทธการการรบของทางฝั่งเยอรมนีนะคะแต่ว่าปัจจุบันนี้มีการพัฒนาการเครื่องบินในการสู้รบอย่างไรบ้างนะคะรวมทั้งการตามไม่ทันกับประเทศเพื่อนบ้านนะคะมีการจำลองรูปขึ้นมาจากการรบนะคะที่ผ่านมา แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็อันนี้นะคะมีการทดสอบการบินต่างๆนะคะซึ่งก็จะเรียกว่ามีตรานะคะสัญลักษณ์ของเครื่องบินนะคะมีการซ้อมดูเรื่องของถ้าจะต้องทำลายนะเหล่าเครื่องบินเหล่านี้จะต้องใช้เทคโนโลยีอะไรบ้าง อันนี้ก็เป็นบทความระดับยาวเลยนะคะที่พูดถึงเรื่องของการทำยุทธภัณฑ์ต่างๆแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็พูดต่อมา เราเนี่ยมีพัฒนาการที่ก้าวกระโดดมากในการทำเครื่องบินนะคะอย่างเป็นระบบระเบียบ ก็ที่ว่าทุกคนที่ถ้าเกิดใครได้ยินชื่อของเยอรมนีก็จะเข้าใจนะคะว่าเขาเป็นประเทศที่มีการทำงานอย่างเป็นระบบเป็น system อย่างมากที่ว่าคุณจะผลิตเครื่องยนต์อะไรต่างๆนานาเนี่ยต้องมีสายการผลิตแบบไหนทำอย่างไรให้มีความประสิทธิภาพสูงสุดนะคะแล้วก็คุณภาพได้รับการควบคุมนะว่าจะไม่มีการหลุดนะคะการหลุดการเจอของคุณภาพไม่ดีที่ออกไปสู่สังคมภายนอกนะคะเรียกว่ามีแผนก QC เลย ทั้งแรงงานทั้งชาวทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะที่เข้ามาทำงานด้วยกันนะคะนี่ก็คือเป็นตัวอย่างให้เห็นเลยนะคะว่าสายการผลิตนะคะของการผลิต เครื่องยนต์สำหรับเครื่องบินในสมัยนั้นที่เอาออกไปรบเนี่ยมีประกอบด้วยอะไรบ้าง ก็เป็นภาพที่น่าสนใจมากๆนะคะว่าสมัยนั้นเนี่ย ระบบการผลิต เครื่องยนต์ขนาดใหญ่ ก็ใช้เพื่อให้ตรงต่อเวลาตามที่ต้องการเพื่อออกรบเนี่ยต้องประกอบไปด้วยการทำงานร่วมกันระดับไหน อันนี้ก็เป็นการศึกษาเรื่องวิศวกรรมของทางฝั่งเยอรมนีสมัยนั้นนะ แล้วก็พูดต่อมานะคะว่าหลังจากนั้นเนี่ย มีการพูดถึงเครื่องยนต์นะคะที่อันนี้บอกว่าเป็นเครื่องยนต์ดีเซล เครื่องยนต์ดีเซลอันนี้เครื่องยนต์ของรถยนต์นะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะว่ามีหน้าตาเป็นแบบไหน มีการเทียบให้เห็นนะคะ <laughs> ความแตกต่างคืออะไรยังไงบ้างนะพร้อมสเปคต่างๆตรงนี้ ก็อันนี้ก็เป็นสไตล์คนเยอรมันจริงๆ ที่ว่าขนาดเป็นนิตยสารนะคะแล้วก็แต่มีการลงรายละเอียดนะคะว่าอะไรที่มาที่ไปอย่างไรบ้าง แล้วที่น่าสนใจก็คือคุณอันนี้มีการพูดถึงนะคะ คนที่เป็น Director ดูแลเรื่องการผลิตรถยนต์นะคะอันนี้ก็ของ Mercedes-Benz นะคะถ้าเข้าใจไม่ผิด ก็ชื่อเรียกว่าฉลองครบ60ปีนะคะอายุ60ปีนะคะในการดูแลเรื่องของการผลิตสายผลิตรถยนต์ เข้ามาคุมบังเหียนนะคะ แล้วก็มีรูปที่บอกว่าได้เจอนะคะ กับทาง ท่านผู้นำด้วยนะคะ นั่นก็คือรูปนี้ที่พูดถึง 1 มีการไปเปิดงานเนาะแน่นอนเรื่องการแข่งรถเนี่ยถือเป็น propaganda อย่างหนึ่งเลยนะคะ ในวันที่พูดถึงนี่อันนี้บอกว่าในงานปี 1933 นะคะ ที่กรุงมันไฮนะ เป็นการรำลึกถึง Mercedes-Benz ใช่ไหมทั้งพูดถึงนึกถึง Benz Gedenktage นะในกรุงมันไฮปี 1933 ก็มีการพูดถึงเรื่องของการ แข่งรถโชว์รถยนต์ต่างๆ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของวันนั้นนะคะ แล้วก็รูปของทีมนะคะ ที่ทีมของ Mercedes-Benz นะคะที่มีส่วนในการพัฒนารถแข่ง ส่วนหน้าถัดไปที่น่าสนใจนะคะ รูปประวัติศาสตร์นิดนึงนะคะ ที่อาจจะไม่ได้เห็นบ่อยๆ คือรูปของ ฮิตเลอร์นะคะ ท่านผู้นำนะคะ ที่บอกว่าไปปี 1938 นะคะ ที่ก็ ไปฟังนะคะการแนะนำรถยนต์นะคะของ Mercedes-Benz เรียกว่าเป็น Großes Mercedes คือรถยนต์ตัวใหม่รุ่นใหม่นั่นเองนะคะ ฟังท่าน director คนนี้นะคะ อธิบายนะคะ ว่ารถยนต์รุ่นใหม่เนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้าง แล้วก็ยังมีข่าวสงคราม ในฝั่งแอฟริกานะคะ ตรงนี้บอกว่า Am anderen Ufer des Krieges พูดถึงในส่วนของ ฝั่งตรงข้ามนะคะ ของทางฝั่งยุโรปของเรา อีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำเขาทำอะไรกันอยู่บ้าง สิ่งที่ไฟชอบคือว่าเรื่องโฆษณาเนาะโฆษณาที่ลงนิตยสารเหล่านี้เนี่ยน่าสนใจมากดูสิ มีทั้งโฆษณาของ Mercedes-Benz สมัยนู้นนะ มีทั้ง Auto Union นะที่ตราสัญลักษณ์ตาเหมือน Audi เลยใช่ไหมคะ ในปัจจุบันนะคะ แล้วก็อย่างบริษัทนี้นะคะ ที่อันนี้ทางคนที่นี่ถ้าเกิดเป็นคนสายรถยนต์นะคะ จะรู้จักนะคะ ก็คือตัว NSU นะคะ NSU นี้นะคะ ก็เป็นผู้ผลิตรถยนต์นะคะที่มีมานานแต่ยุคนั้นเลยนะคะ แล้วก็ล้มละลายนะคะ แล้วก็ถูกซื้อโดย Audi นะคะ ก็คือ Audi ก็จะรวบรวมดูของบริษัทนี้อยู่นะคะ NSU นะคะ ก็เป็นบริษัทเครื่องยนต์แต่สมัยนู้นเลยนะคะ ที่มีการโฆษณาต่างๆ นานานะคะ แล้วก็อย่างอันนี้นะคะ ก็มีการพูดถึงเรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆ ในการพัฒนาเครื่องบิน แล้วก็รถยนต์ที่เอาไว้ขนของระยะไกลนั่นเอง ทุกคนที่มาเยอรมันจะรู้นะคะ ว่ารถถนนของเยอรมันเนี่ย Autobahn เนี่ยขับรถสนุกมากจริงๆ แล้วก็ในบางจุดเนี่ยขับรถได้แบบไม่มีการจำกัดความเร็วนะคะ เน้นจำกัดว่าห้ามขับต่ำกว่า 100 หรือ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ แล้วก็มีการโชว์ให้เห็นนะคะว่าเทคโนโลยีในการ ติดตั้งระเบิดนะคะเข้ากับเครื่องบินเพื่อทิ้งระเบิดนะคะ Fliegerbomben เนี่ยเป็นยังไงบ้าง มีการทำอะไรยังไงบ้าง รวมทั้งหน้าถัดไปเนี่ยเป็นการพูดถึงเรื่องของแต่สมัยยุคนั้นเลยนะคะทหาร ช่างเครื่องต่างๆนะที่มาดูแลความปลอดภัยนะความถูกต้องในการติดตั้งระเบิดเข้ากับเครื่องบินนะคะ ก็จริงๆแล้ว เรื่องพัฒนาการเหล่านี้เราก็คนรุ่นหลังก็ได้ใช้ประโยชน์เนาะแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในสงครามเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ ไม่น่าจะเกิดขึ้นอีก แล้วก็ให้อภัยไม่ได้จริงๆนะคะในการที่เข่นฆ่าคนมากมายขนาดนั้นนะคะ โดยที่ไม่รู้เพื่ออะไรด้วยซ้ำนะคะ เพราะก็จะมีคนบอกนะว่าสงครามเนี่ยเป็นเรื่องของคนแก่ทะเลาะกันเนาะ แต่คนหนุ่มเป็นคนเสียเลือดเนื้อนะคะที่ต้องไปรบ แล้วก็ครอบครัวอยู่ข้างหลังเนี่ยก็ ทรมานนะจากสิ่งที่เกิดขึ้น จะเห็นได้ว่าหลายบริษัทของเยอรมันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นบริษัทเครื่องจักรกลขนาดใหญ่เนี่ยก็มีอายุที่ยืนยาวถึงปัจจุบันในบางอย่างด้วยซ้ำ อันนี้กำลังสงสัยกันว่า <laughs> อันนี้เขาพูดถึง บาทาใช่ไหมคือมันไม่ใช่รองเท้าบาทาบ้านเราใช่ไหมนะ อันนี้กำลังคิดอยู่ว่าใช่อันเดียวกันหรือเปล่า แต่คงไม่ใช่เนาะ แล้วก็สิ่งที่คนไทยจะรู้จักนะ น่าจะเป็นอันนี้ นี่ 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 ยี่ห้อนี้เนาะ รู้จักกันเนาะ ก็คือยี่ห้อเครื่องเขียนปากกาที่ก็คุณภาพดีทุกคนก็น่าจะคุ้นเคยกัน นอกจากตัว โรดลิงเนาะ จริงๆแล้วปากกาอันนี้มันชื่อว่าโรดลิง ก็คือ โรดเนี่ยแปลว่าสีแดงคือเรด ส่วนริงก็แปลว่าวงแหวนนะ จริงๆแล้ว ปากกาที่เราเรียกว่าลอตติ้งเนี่ย จริงๆแล้วคนเยอรมันเขาเรียกว่าโรดลิงนะ คือวงแหวนสีแดงนะคะ นั่นเองนะคะ แล้วก็นี่ก็คือโฆษณานะคะ สุดท้ายท้ายๆของนิตยสารและ นิตยสารเนี่ย ส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือการพูดถึงเรื่อง เครื่องยนต์ต่างๆนะที่มีการพัฒนาการของฝั่งกองทัพนาซีนะคะ แล้วก็จบแล้วก็ประกอบด้วยโฆษณาต่างๆนะคะของบริษัทเนี่ยที่เข้ามาขายนะคะ อันนี้ก็เอามาฝากกันนะคะ หลังจากเจอที่ห้องใต้ดินของบ้านนะคะ ว่ามีทิ้งไว้ไม่แน่ใจใครเป็นเจ้าของตั้งแต่ปี 1942 นะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ